แหมเล่นแป๊บเดียวเดือดจริงๆอ้าวไปกันต่อนะคะจากน้องกัปตันค่ะต่อไปเป็นน้องผู้หญิงกันบ้าง
จ้ะ ครับ
ต่อไปค่ะ
เอ็น จี หก ครับ น้องเกรซนะฮะ เกรซ ฮาร์เปอร์ น้องเกรซ
สวัสดีค่ะ
แนะนำได้เลยค่ะ แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ หนูเอ่อ เอ็น จี หก Grace Harper นะคะ หนูชื่นชอบการแสดงตั้งแต่เด็กค่ะ ความมุ่งมั่นของหนูก็คือการเป็นนักแสดงค่ะ หนูมีความที่หนูสามารถ recheck ตัวเองได้ แล้วหนูก็รู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง หนูยอมรับความจริงว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหน แล้วหนูยอมรับที่จะแก้ไขมัน ความจริงเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้ค่ะ
ครับอ่ะวันนี้อีกหนึ่งบทบาทที่คุณจะได้รับเป็นอะไรนะฮะ Random ครับผม
หยุดค่ะ
เฮ้ย โอ้โห เชิญน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ พี่กุ๊กกิ๊กพี่กุ๊กกิ๊กรับบทเป็นแพมนะคะจากโซเวรีนะคะ ส่วนน้องเกรซเป็นปารปารมิตาที่แสดงโดยน้องมุกดานะคะ เป็นซีนปะทะอารมณ์ นางร้ายจับตัวลูกนางเอกเป็นตัวประกันเดือดเดือดเลยอ่ะเชิญรับชมค่ะ
แพม แพมทำอะไรอะ แพมใจเย็นๆนะแพม เราคุยกันได้นะ
ค่อยๆคุยเหรอ เวลาที่ฉันพูดเนี่ย พวกแกเคยฟังฉันด้วย พวกแกเคยฟังผู้หญิงจนๆที่พยายามถีบตัวเองเข้าไปหาพวกแกด้วยเหรอ
แพมเข้าใจผิดทุกอย่างแล้ว ทุกคนฟังแพมมาโดยตลอด แพมอย่าทำอะไรลูกเราเลยนะ
นิตา แกต้องขอบใจฉันนะ เพราะว่าฉันเนี่ย เป็นคนหาผัวให้กับแก คืนนั้นเนี่ยฉันเป็นคนใส่ยาลงไปในแก้วเหล้าของแกเอง เพราะฉันเกลียดแกไง เกลียดที่ทุกคนเนี่ยเขารักแก เขาคิดว่าแกเป็นเจ้าหญิง
แพมมันไม่จริง ไม่มีใครคิดว่าเราเป็นเจ้าหญิง
ฉันดีใจจริงๆ ที่เห็นชีวิตของแกต้องพังพินาศแบบเนี้ย เข้ามา
แพม แพมอย่าเดินไปนะแพม แพมฟังนะว่า การใช้อาวุธการใช้ความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออก อนาคตของแพมล่ะ ลูกเรายังอายุแค่เนี้ยแพม แพมจะทำอะไรก็ได้นะ แต่แพม แพมทำอะไรเราไม่ได้นะแพม แพม
อย่าเข้ามา
เราขอโทษแพม แพมทำอะไรเราก็ได้ ลูก
ทำไม แกคิดว่าฉันจะปล่อยลูกแกไปอย่างนั้นเหรอ พวกแกพวกผู้ดีจอมปลอม ซุกลูกไว้ทั้งสองคนน่ะผู้ดีจอมปลอม
ฉันกราบเท้าแล้วนะผมปล่อยลูกฉันไปแล้วนะ
คิดว่าทำแบบนี้ฉันจะยอมเหรอ ฉันจะยิงให้ไส้แตกเลย ฉันบอกให้ถอยไปไง ถอยไป ถอยไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะยิงลูกแกไส้แตกเลย
แม่ขอโทษนะที่ทำให้ลูกต้องอยู่ในสถานการณ์แม่ขอโทษนะ แพมแค่อยากได้อะไร
ตำรวจ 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 นี่อย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันยิงลูกแกจริงๆนะ ออกไป ถอยไปเดี๋ยวนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ
โอเค โอ้ยดูแล้วก็ลุ้นไป ตกลงช่วยลูกได้ไหมอ่ะ
มีเสียงรถตำรวจด้วยอยากให้ตำรวจจะมาหรือเปล่า
มีรถตำรวจด้วย
เออ
พี่ตุ๊กตาฮะ
ลูกกระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไหนแล้วอะงงแล้ว อยู่ไหน
ทิ้งเลยจ้ะสบายจ้ะ
ลูกไปไหนแล้ว
พยายามพยายามคว้าไว้อยู่
ก็ อ๋อ โอ้ยเก่งเก่งมากเลยก็เคยเล่นมาก่อนไหมตกลง
หนูไม่เคยค่ะ แล้วก็เป็นบทที่ท้าทายมากๆ เพราะว่า ตอนอ่านบทหนูรู้ว่าบทนี้เป็นบทที่ยากมาก เพราะว่า ด้วยประสบการณ์หลาย ๆ อย่างในชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วเล่นต้องมีเรื่องมีลูกเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องทิสาค่ะ มีอะไรแนะนำไหมคะ
ค่ะก็เออเมื่อกี้ อยู่ดีมีเสียงตำรวจอันนั้นอันนั้นไม่มีในบทใช่ไหม
จริงๆมีค่ะ
อ๋อมีเหรอ
ใช่ แล้วเด็กตกตึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็คว้าลูกไปได้ทันจริงๆ แล้วอันนั้นก็คือกิ๊กพลัดตกตึกไปแล้ว
อ๋อ อืม เอ่อ อาอาจจะมีแบบว่าเหมือนที่น้องอาจจะมีพูดไม่ชัดนิดหน่อยแต่เรื่องนั้นจริงๆก็ไม่ได้ติดอะค่ะเรื่องถ้าเรื่องแบบการแสดงหรือว่า inner ถ้าสำหรับแบบน้องที่ใหม่จริงๆอะถือว่าโอเคมากๆแล้วค่ะเพราะว่าเอ่อเรื่องเรื่องอื่นมันก็ยังฝึกได้เนาะแต่ว่าแบบ อันเนี้ยมันไปตามสถานการณ์แล้วก็ดูก็รู้ว่าน้องเขาตั้งใจมากจริงๆอะค่ะ โอเคเลยค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะขอบคุณน้องเกรซด้วย
ขอบคุณน้องเกรซด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า